อยากให้ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านได้เข้าใจมุมมองต่อตรงนี้ได้อย่างถูกต้องว่าเฮ้ยมันสามารถทำเป็นรูปแบบของการเรียนการสอนได้อย่างเป็นระบบระเบียบตามวิธีการสอน ของโรงเรียน แล้วก็อย่างที่สองอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากทำให้เด็ก ๆ มีมุมมองและเจตคติที่ดีต่ออาชีพของเอ่อวงการอีสปอร์ตและเกม
เรารู้ว่าเขาชอบเล่นเกม แต่เล่นยังไงให้มันเป็นประโยชน์กับเขา เราก็เลยอยากอยากให้เขามาเจอประสบการณ์จริง ๆ ว่าเออจริง ๆ การชอบเล่นเกมมันมีประโยชน์นะ มันก็พัฒนาไปอย่างอื่นได้ เป็นอาชีพได้เป็นอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนนะครับมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับผมก็มีความกล้าแสดงออกนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเขาก็ได้มีโอกาสแสดงตัวตน
จากที่เขาก็รู้แค่ว่าเขาเป็นนักเล่นใช่ไหมคะ เป็นคนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราแบบเอาหลักสูตรเนี้ยไปใช้เขาก็ เออนะ มันก็มีเบื้องหลัง อีกหลายๆอาชีพที่ที่เขาสามารถเบนเข็มไปได้ ความชอบหรืออะไรมันสามารถเปลี่ยนไปตามที่นักเรียนมาเจอประสบการณ์จริงได้ค่ะ
อย่างแรกเลยคือที่จากที่ผมสอนมาก็คือว่าเด็กๆเนี่ยได้รู้จักอาชีพในวงการเกมเยอะขึ้นนะครับจากปกติแล้วที่เล่นเกมเพื่อความสนุกแต่ทีเนี้ยได้มองเห็นว่าความสนุกเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับตรงเนี้ย
ใช่
น่าจะเป็นการปลูกฝังแนวคิดทัศนคติที่ดีกับเกมแล้วก็กับอาชีพในอนาคตของเด็กได้ครับ
เราสามารถนำโครงการสอนไปปรับประยุกต์ให้ใช้ให้กับระบบการสอนของโรงเรียน คือสามารถเขียนแผนการสอนทั้งรายคาบและระยะยาวได้เลย แล้วก็อย่างที่สองคือเด็กๆก็คือสามารถนำ เวิร์กช็อปต่างๆนำความรู้จากเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยไปปฏิบัติได้จริง
หลังจากที่จบโครงการแล้วเนี่ยเราเห็นไอเดียเรา get ไอเดียขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามีแนวโน้มว่าจะเอาไปเป็นวิชาเพิ่มเติมในวิชาเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยเห็นไอเดียมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้เรียนแค่ในตัวของเนื้อหาอย่างเดียวว่า e-sport คืออะไรแค่นั้นแต่มันมีถึงนักพากย์นะครับโค้ชนะครับนักประสานงานสื่อวงการเกม journalist ต่างๆซึ่งตรงนี้ครับมันสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ให้เด็กเนี่ยที่ในระดับชั้นมปลายเนี่ยเขาสามารถค้นหาตัวเองในการเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยต่อได้
มันมีภาพบางภาพที่เด็กเนี่ยนะครับมานั่งล้อมวงกันถกปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเรื่องที่เรา challenge ไว้ให้เนี่ยนะครับเกิด critical thinking โดยที่ครูผู้สอนเนี่ยแทบไม่ต้องไป ออกแรงหรือว่ากระตุ้นเด็กอะไรมากมายหรือเด็กสามารถที่จะสร้างการเรียนรู้ของตัวเองด้วยตนเอง นะครับซึ่งตรงนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้ครูคุณครูทุกคนหันมาลองมาดูในเรื่องของหลักสูตร อีสปอร์ต นะครับว่ามันจะช่วยพัฒนาการคิดของเด็กไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะลองเปิดใจแล้วก็ลองเอากิจกรรมนี้ไปใช้ในห้องเรียนดูครับ
สิ่งที่เห็นพัฒนาการเด็กๆเลยคือก็ mindset เขาเปลี่ยน ใช่เขาเขาเปลี่ยนเลยจากจากเด็กที่เล่นเกมไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแนวทางในการเล่น เขาเปลี่ยนเลยเขารู้ว่าเขาจะเล่นเกมเพื่ออะไร แล้วก็เขาจะมีการวางแผน ว่าวันหนึ่งเขาจะทำอะไร
อยากจะฝากนะครับผมคุณครูหรือว่าโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียนนะครับที่สนใจนะครับกิจกรรมเอ่อ อีสปอร์ต อันนี้นะครับก็อยากให้เข้าร่วมกันเยอะๆนะครับซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับเด็กนักเรียนของเราเนี่ยจะได้แบบมีการกล้าแสดงออกนะครับผมแสดงความคิดเห็นและแสดงจุดยืนของเขานะครับว่าเขาเนี่ยสนใจอะไรแสดงตัวตนของเขาออกมานะครับผมไม่แต่เก็บเงียบอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าแค่ในบ้านของเขาเองนะครับ
ก็จริงๆใช้ได้จริงเลยนะ
ได้จริงนะ
เพราะว่าอย่างผมเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งสอนเรื่องของการเป็นเตรียมตัวเป็นนักพากย์ไป
นะครับ
เพราะว่าจริงๆนักพากย์อย่างที่เรารู้กันว่าค่อนข้างขาดแคลนก็ต้องค่อยๆปูตั้งแต่เขาเป็นตัวเล็กๆนะครับอนาคตอาจจะได้เข้ามาทำงานกับ Garena ก็ได้ อันนี้อาจใช้ได้จริงเลยครับ
ใช่ครับ น้องๆที่ได้เอาหลักสูตรตัวนี้เข้าไปใช้เนี่ยในอนาคตอาจจะทำงานในภาคอุตสาหกรรมของเกมนี้ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับในส่วนงานของ broadcast ด้วยอะไรด้วยหรือจะเป็นใน Event Management ในด้านอื่นๆด้วยซึ่งมีประโยชน์กับตัวนักเรียนที่เข้ามาร่วมหลักสูตรนี้มากๆเลย
ใช่ครับ
นะ
อยากเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกันจัดการเรียนการสอนตรงนี้กัน มันเหมือนเป็นการ challenge ตัวเอง แล้วเป็นการฝึกเด็กนะครับให้เด็กมองมุมมองว่าเกมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสมอไป แต่เกมเนี่ยยังมีมุมมองหลากหลายด้านที่ทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ และก็นำมันไปใช้ได้
ถ้าโรงเรียนของคุณครูพร้อมนะครับสถานสถานศึกษาของครูพร้อมแล้วก็มีนักเรียนที่สนใจในเรื่องของกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกันแล้วแต่เนี่ยก็อยากให้เข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวโอกาสของเด็กๆของเราจะจะเสียไปนะครับแล้วก็อยากให้ลองเปิดรับหลักสูตรอีสปอร์ตดูนะครับมันจะช่วยส่งเสริมนักเรียนของเรานะครับนอกเหนือจากการเล่นเกมนะครับอย่างมีเป้าหมายนะครับอย่างมีระเบียบวินัยแล้วเนี่ยทักษะด้านอื่นที่สำคัญทางด้านทางด้านดิจิทัลนะครับหรือแม้กระทั่งทักษะด้านการคิดการแก้ปัญหาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเด็กเราได้อย่างดีเลยนะก็อยากฝากหลักสูตรตัวนี้นะครับจะช่วยนักเรียนของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ
จะเห็นได้ว่าหลักสูตรห้องเรียน อีสปอร์ต นะครับเป็นเสมือนกับพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้ทดลองทำงาน แล้วก็พัฒนาทักษะของตัวเองที่จะใช้ได้จริงในอนาคต แล้วตอนนี้ล่ะ ทุกๆคนนะครับพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดโอกาสสู่เส้นทางอาชีพในอุตสาหกรรมเกมไปพร้อมกับพวกเราครับ